ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเจ๊ฝนนครปฐมอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่แปดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเจ๊ฝนนครปฐมงวดที่ผ่านมาพี่น้องหลุดนะครับ ครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเจ๊ฝนนครปฐมบนล่างวิ่งรูดสองกับสี่ สองกับสี่กับบมาเนาะพี่น้องเนาะหลุด นะครับ ครับส่วนจับคู่เกเพนเน้นให้ที่แปดสี่ตัวเดียวพี่น้อง ก็ปรากฏว่ามาเข้าสี่แปดตัวนี้เนาะครับเนาะ ครับทางนั้นเขาเจ้าจังหวัดนั้นจังหวัดอะไรยังเกาะ พ่อแต้มก็ลืมอีกละ เขาเจ้าก็ได้โชคมานกันอยู่นี่เนาะครับเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเอา หลักแสนกับหลักหมื่น เป็นเลขล่าง ครับแต่ว่าเป็นตัวกลับดอกแล้วว่าพี่น้อง เอาพ่อแต้มพามาตามต่ออีกมือนี่ ตามต่อ ลาวพัฒนาเจ๊ฝนนครปฐมนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด เก้ากับหกนะครับ เก้ากับหกนี่ บ่ได้เน้นตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ หกสี่ หกห้า หกแปดนะครับ ครับเจเน้นสองหางพี่น้อง เน้นเก้าหก หกแปด ครับกันเบิ้ลกันเป่าไว้ เก้าเก้าหกหกนะครับ เรียกว่าวันจันทร์นะพี่น้องเนาะ ก็ระวังไว้เลขเป่าเลขเบิ้ลนะครับ ครับส่วนตัวที่เกเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อเก้าสี่เก้าห้า หกสี่หกห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญมักตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามือนี้ขอให้ปังๆขอให้เข้าเด้อขอให้แตก นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจ๊ฝนนครปฐมนะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข้าขอให้แตก ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม